สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกับสาวทาสเมืองต่างแดนเช่นเคยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาพี่น้อง สาวทาสสิมาให้พี่น้องชื่นชมกันว่าสาวทาสได้หยังมารีวิวเนาะจ้ะพี่น้อง สาวทาสได้ไปมื้อนี้สาวทาสได้ไปเก็บผักกูดเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าสาวทาสว่าสิไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ แต่สาวทาสบ่ว่างพี่น้อง แล้วก็พรวนดิน เฮ็ดพรวนดินแล้วก็ลงเมล็ดผักเนาะจ้ะพี่น้อง เริ่มปลูกแล้วตอนนี้เนาะจ้ะพี่น้อง เพราะอากาศอาทิตย์นี้เริ่มร้อนแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าอุณหภูมิดินยังหนาวอยู่เด้อจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อให้ว่าเป็นร้อนอากาศ แต่ว่าดินเพิ่นน่ะยัง ที่สาวทาสถึงพรวนแล้วก็ตาก พรวนแล้วก็ตากดิน ย้อนหยัง เพราะว่าสาวทาสสิได้ลงทำการปลูกเมล็ดที่โตใช้เวลานั่นเองเนาะจ้ะ คันยกตัวอย่างเช่นในเมล็ดผักสลัดหรือผักกาด พวกนี้มันบ่มีปัญหาเนาะ ผักกวางตุ้งพวกอันนี้เนาะจ้ะพี่น้อง ปัญหามันมีก็คือว่าแตง ถั่ว แล้วก็กระเทียม แล้วก็มะเขือเทศ อันนั้นน่ะ ใช้เวลาเลี้ยง พวกพริกยกตัวอย่างเนาะจ้ะพี่น้อง มันสิแบบว่าสิใช้เวลาแน่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อ่ะ บ่หลายยายห่างพี่น้อง มา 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 มาชม มาชื่นชมกับสาวทาสเลยจ้า สาวทาสได้ไปเก็บผักกูดมาให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ในป่าแล้วเนาะ คลิปหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนี่ย คลิปนี้ก็มารีวิวอยู่บ้านเฮาอีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง สาวทาสแล้วออกมาเลยเด้อพี่น้องเนาะ สาวทาสก็สิแบบสิเอาที่แบบบ่ต้องการออกซะ ว่าสาวทาสสิแกงส้มปลาพี่น้อง แกงส้มผักกูดปลาไซมอนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อ่ะ มาได้พี่น้องมาเบิ่งกัน งามเด้พี่น้อง งามอีหลี สาวทาสบ่ได้เว้า ผักกูดยักษ์ ผักกูดงอก พี่น้องเบิ่ง โอ้ย แกงส้มสุดยอด สุดยอด เบิ่งเด้อพี่น้อง สาวทาสนั่งไกลเด้ มาจ้ะพี่น้อง เก็บก่อน เอามีดไปเด้อพี่น้อง ตัดเฮ็ดความสะอาดเพิ่นพร้อมไปเลย ว่าสาวทาสสิแกงส้มจักหม้อ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของบางคนเนาะจ้ะพี่น้อง แต่สำหรับสาวทาสนะ ใบมันนะสาวทาสสิเอาออกเบิด ยามแกงสาวทาสสิแบบ เนี่ย ดึงออกเบิด ให้เอาแต่ก้านกรอบๆ กรุบๆ แบบนี้เด้อพี่น้อง นี่ แล้วค่อยล้างทำไปเฮ็ดความสะอาด ได้แล้ว นี่ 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 แบบนี้ข้างๆ มันกลมๆ นี่นะพี่น้อง นี่ หยิกดึงออกก่อนนี่ ใบมันนี่ แกง มันแล้วแต่ผู้มัก ผู้บางคนก็มักใบนำ แต่สาวทาสน่ะมักแต่ก้านเนาะจ้ะพี่น้อง คันสิแกงส้มเนาะจ้ะ ผัดน้ำมันหอยก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ดึงออกพี่น้อง การทำ ถ้าจะให้อร่อยจริงๆ ต้องเอาใบมันออก นี่ เฮ็ดแบบนี้เด้อพี่น้องเนาะ นี่ เป็นไงพี่น้อง ผักกรูดยักษ์ เลิศเลย แกงส้มนะจ๊ะ ส่วนที่เหลือสาวทาสก็สิได้ลวกแล้วก็เอาแช่แข็งไว้เด้อพี่น้องเนาะ เพราะว่าเอาไว้กิน เบิ่งเพิ่นคือสิบ่ออกหลายปีนี้ เพราะว่าข้างบนคือสาวทาสได้เล่าสู่ฟังนั่นแหละ มันแห้ง ฝนตกกะตกได้บ่กี่มื้อกะแห้ง สาวทาสฟ้าวเฮ็ดก่อน ลูกสาวมานี่เพิ่นสิหิวได้พี่น้องเอ้ย งาม อันปีกายนี่สาวทาสไปซ่าเพราะเนาะ ปีกายนี่เพิ่นออก บัดปีกายนี่ออกหลายหลายเด้อพี่น้อง บัดปีนี้เพิ่นออกน้อยเนาะจ้ะ เสียดายแฮง แบบนี้เอาแต่แกงส้ม มึงนะพี่น้อง เอาออกง่ายๆ หนึ่งดอก กลมๆ เนี่ย ใบมันเนี่ย มันม้วนๆ เนี่ย หยิกออก บัดเวลาเฮาไปแกงมันอย่างแซ่บ เอาแต่ก้านมัน ไม่เอาแต่ก้านมัน <laughs> เอาแต่ก้านผักกูด งามเลยพี่น้อง แกงส้มกุ้งกะแซ่บ แม่นแต่แกงส้มปลา สาวทาสสิไปตำเครื่องอีก เอาแบบว่าเครื่องใต้ใส่กะปิหลายๆ หลอกแซ่บๆ นัวๆ นะจ๊ะ หอมๆ พี่น้อง ผักกูดชนิดนี้หอมแฮง ผักกูดยักษ์ แกงแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย บ่ได้แกงหลาย แกงหม้อเดียว แกงกินเทื่อเดียว แกงส้มรุ่นนี้กับผัดน้ำมันหอยเนี่ย โอ้ย สุดยอดเลยเด้อพี่น้อง ผัดไฟแดงกันเลิศ แซ่บหลาย พาเบื่อกันเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งยาวๆเด้เพราะว่าสาวทาสมีอันของดีเสียมาให้พี่น้องเบิ่งอยู่ ว่าสาวทาสเฮ็ดจั่งใดมันไกลบ้านพวกพี่น้องไปเก็บสาวทาสนั่น ได้เอาเบี้ยมันมานำเดี๋ยวสาวทาสสิโชว์เบี้ยมันเนาะ ปีกายเนี่ยเอาเบี้ยมาเอามาสี่เบี้ย ติดเบี้ยเดียว เพราะว่าเอาต้นใหญ่มันมาพี่น้องบ่รู้จักสูตรมัน บัดนี้บ่เอาต้นใหญ่มาปลูก เอาต้นน้อยมาปลูก เดี๋ยวสาวทาสใส่เบิ่ง เดี๋ยวเด้อจักหน่อยก่อนให้เฮ็ดได้พอหม้อหนึ่งก่อนพี่น้องสาวทาสสิโชว์เบิ่งนำกันไปยาวๆเด้อพี่น้อง ปลาสาวทาสก็ออกมาแล้ว สิมาแกง สะอ่อนพี่น้องเบิ่ง สาวทาสเก็บมัน กัดใหญ่ๆ เฮ็ดหม้อเดียวมื้อนี้ ส่ำนี้ แกะส่ำนี้ก็พอแล้วพี่น้องสาวทาสก็สิได้ ไปแกง หอม ดึงใบเพิ่นออกแล้วกลิ่นเพิ่นออกหอมหอม ในความในใจสาวทาสนะคันไปนะสาวทาส <laughs> กะว่าสิได้แบบนี้เด้พี่น้อง <laughs> ไปมันหักบ่ได้แบบนี้ มันบ่ได้เป็นไปตามที่เราคิด เพราะว่ามันก็แล้วแต่ดินฟ้าอากาศแต่ละปีเนาะจ้ะพี่น้อง นี่คันได้แบบนี้โอ้ย จัก3-4หม้อเฮ็ดไว้ถุงละแกงเนาะจ้ะพี่น้องแช่แข็งไว้ยามสิกินน่ะแบบ ยามมันอึดจั่งซี้นะดึง ไปเอามาอันที่เราแช่ไว้เราเฮ็ดแช่ไว้นะจ๊ะพี่น้องเนาะเอามาแกงโอ้ยพอได้กินอยู่เด้อ มันบ่มีได้ยามนั่นพี่น้องหิวเด้ มันบ่มีคือยามนี้เด้ อึด สะออนตั้งแต่อันคลิปของแม่ขวัญเนาะอยู่สวีเดนเพิ่นอยู่ใกล้ป่าผักกูดเนาะพี่น้องมันบ่อึดกิน คือเฮามักกินผัดอยู่ไกลหม้องจั่งซี้นะ บางปีก็ออกบางปีก็บ่ได้กินจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้อง มันเลยแบบว่า บางคนเพิ่นบ่ได้เอาออกเด้แต่สาวทาสเอาออกสาวทาสบ่มักเนาะจ้ะพี่น้องมักแต่แบบนี้แบบกัดก้านเนาะจ้ะพี่น้อง มักไผมักมัน เสียงโอ้สุดยอด สมัยเป็นเด็กน้อยคันเว้าเรื่องผักกูดแล้วเนาะสาวทาส ไปอยู่อั่นสามไซกับพ่อกับแม่เนาะจ้ะพี่น้องอยู่สุราษฎร์ Yep. Yeah. บัดนี้ อันพ่อเป็นคนแต่งกิ่งเงาะเนาะจ้ะ แต่งกิ่งเงาะเสร็จแล้วเนาะจ้ะพี่น้องช่วงเที่ยงกับพ่อก็ว่าอันสิเอาไปใส่หมองมาอันปิ้งปลาแกงกินเที่ยง แล้วเพิ่นก็ใส่ให้สาวทาสไปอันเก็บผักกูดในห้วยเนาะจ้ะพี่น้องกับบักเดือ เพิ่นสิกินแจ่วเพิ่นเนาะสาวทาสก็ไปเก็บเนาะพี่น้องโอ้ยนี่แหละผักกูดใหญ่ แต่ว่าหากสิบ่แม่นสายพันธุ์นี้เด้อจ้ะพี่น้อง อันนั้นผักกูดมันอยู่ในน้ำในลำธาร อันนี้มันผักกูด ไอ้ผักกูดภูเขา ผักกูดใหญ่ภูเขาอันนี้เนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อใหม่สาวทาสสิรีวิวให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะว่า ของปีกายนี่ที่สาวทาสเอาต้นใหญ่เพิ่นมาปลูกนะ มันตายไปสามต้นพี่น้อง ติดแค่ต้นเดียวเนาะจ้ะ ติดแค่ต้นเดียว บัดนี้สาวทาสหวังว่าที่เอามารอบนี้นี่ คือสิติดให้สาวทาส แล้วกะสาวทาสสิบ่ได้ไปเก็บกินไกลพี่น้อง เพราะว่าบ่แม่นว่าเฮาเสียเวลาไปกับขับรถไปไกลอย่างเดียวเด้ บางเทื่อเฮาไปนะ เฮาเสี่ยงไปพี่น้อง เสี่ยงไป บางเทื่อ บางปีมันก็บ่ออก บางปีก็ออก มันสิเป็นแบบนั้น มันก็แล้วแต่ดวง บ่แม่นว่าเฮาไปแล้วเฮาไปเก็บเอาโลดจั่งซี้นะ พี่น้อง ไปจอบเอาอยู่เรื่อยๆเนาะจ้ะพี่น้อง ว่าย้านเพิ่นแก่แน่นู่นนี่นั่น Ja, ja, jeg kommer. Jeg kommer. Snart to, tre stykker igjen.
Hæ?
To, tre stykker igjen, mamma kommer. Søster også snart kommer.
Vente litt med
Ok, ok, vente litt med søster. Ok. Ok, jeg forstår, ok?
Ja. Og søster kommer ikke i dag.
Jo, hun kommer. Hun kjører bil.
Hæ?
Hun har bil.
Hæ?
Hun har bil. Mamma sa kjøpe noen, komme nå hvis du kommer innom. Hun sa ja. Kos oss.
Ja, mamma glemte å gå.
Ja, Aska.
Mamma? Nå går mamma.
Ja. นี่พี่น้อง ใหญ่ๆ
Mamma?
Ja.
Mamma klarer ikke å gå.
Nei, klarer ikke, må vente til søster. Hvis hun kommer, og vi kan sitte alle sammen.
Mamma?
Ja.
Jeg klarer ikke å gå.
Nei.
Og mye.
Alt mye, alt for lang.
Det er lang. Det blir sliten.
Sant.
Blir det
Er det sant?
Cola.
Jo.
Det er ikke bra.
Nei.
Jeg har ikke en bil.
อืม
Mamma.
พูดเก่งจังเลยลูก
Mamma?
Ja.
Jeg har ikke bil, jeg går
Nei, det har ikke det, Aska.
Nei. Jeg har ikke.
Takke den ikke mamma.
Ja.
Du må snakke bra med søster, da.
เอา försiktig ลูก
Jeg synes ikke, mamma.
Se ikke, mamma bara komma hit och สวัสดีครับก่อน Äta på du kan gå.
Tenker på.
Mamma hit.
Ja.
สวัสดีครับสวยๆเลย
Nei,ครับ
เอาสวัสดีครับ
Hva er det?
สลัดเนาะ
Jeg liker salat.
เอ อ มาโชว์พวกข้ามาลาลิต
Ja. Har vi sett da?
Ja.
Jeg liker. Mamma?
Ikke ta den sko, luk, men æsj.
Der. Mamma?
Søster sa til mamma, altså hun skal ha den, mamma måtte gjøre.
Ja.
Hun skal komme hjem, hun sa mamma gjøre salat, mamma måtte gjøre.
Mamma?
Ja.
Noen går da?
Ja.
Jeg må jo gå.
Ja. งามเล็ดเนาะ ได้แล้วในหม้อนึงนี่ กินแซ่บๆ เฮ็ดแซ่บๆ
Jeg må jo gå.
อย่าลูก
Jeg har ikke bilen gå.
Nei, har ikke det.
Stakkars mamma Dennis.
Å, sier du det?
Ja.
Man trenger ikke gå for de Ashkam.
Det blir at jeg sliten.
Ja, kan si det.
Ja, da må det. Det blir sliten, mamma.
Å. Å, man trenger ikke sliten for de.
Det blir diska tørst. Drikke sjoske.
Men av og til kan gå, kan bruke og gå da, for trimma litt godt og bra i kroppen da, vet du.
Nei, kan ikke gå.
Kan ikke gå, hvorfor det?
Jeg kan gå.
Ja, selvfølgelig, du er så flink.
Da dupper bilen. Mamma,
Ja.
da dupper bilen og din først.
Å, sier du?
Vente dupper bilen to.
Å, ja.
Det er bare hanken det går.
Fikk lov til å kjøre fort der borti der, for det er mange barn som går, ja, vet du.
Vent. Mamma,
Ja.
sånn.
Oi,
Sånn.
oi.
Det er ikke bra, mamma.
Nei, det gjorde ikke bra, nei.
Det er sånn.
Bare rolig og kjøre forsiktig, kjøre sakte, forsiktig med det.
Ja. Ja. Det er ikke lov, mamma sier fra at mamma, stopp.
Kjøretøy. Ja, mamma har sagt mange ganger.
Liten. Det er ikke lov.
Det er mange som folk bryr seg ikke om, men bare kjører fort fort, det var det er ikke bra.
Nei, bare liten.
Ja, sant.
Bare liten, mamma.
<laughs>
Det er ikke bra, Dennis.
Hvis hvem som kjører fort, det fikk bot med det. For de sier nei, stopp, barnehagen her fikk ikke lov til å kjøre fort. Hæ, det får litt tid med. Barne-TV, hva som skjer?
Vi sjekker litt.
<laughs> Ja, mamma hører liksom viu, liksom.
Jeg sjekker litt,
Ja, sjekk, sjekk.
mamma.
Hva er det?
ใหญ่ๆพี่น้อง
Det bara ben.
Bara ben? Ja, höra liksom, tror det var brandben. Det var ikke det da.
Nej. Jag bara ben.
Å, bare bare.
Ja.
Ok.
Mamma,
Hæ?
och så sina han.
Snart hun er i sentrum. Hun kjøper noen bare.
Mamma,
Jep.
och så sina.
Sola skinner, kjekk. Mamma ser bare snø. Oppe.
Snökälet.
Ja.
Snökälet, mamma.
อืม สาวทาสสิได้พอแล้วเด้อพี่น้อง Ja.
Mamma, mamma, jag vill bara ha en ting
อืม Ikke nærme den salat, det er branner i Finland,ลูกvi
det.
au au.
Nej, ja, mamma.
Ikke nærme höra mamma นะครับผม
Nej, ja. Ah.
สาวทาสก็สิได้พอแล้วพี่น้องเบิ่งเด้อนี่
Mamma, jag bara har en ting det jättefin.
โอ้ Men Anna och Vängen passar på, det går så bra så. För alla har dress
Och så det håller det
och refekt. Jep.
håller ju mamma.
<gasps> Okej.
Det håller ju.
Åh, ja, ja, ja.
Mamma
Känner.
kan mamma.
Ja, selvfølgelig.
Det är inte lov att ringa.
Å nei, det er ikke lov.
Det blir det bara hagen ringa.
Å, ja.
Det är inte lov.
เอาอีกสองก้านพี่น้องสะอ่อนแห้งหลาย
Mamma,
Jep.
det bara hagen ringa ringa.
Ja.
Bara hagen ringa.
Ja, sant.
Det är inte lov.
Mm, ikke lov.
Det är bara på.
อืม
Och så flink.
นี่พี่น้อง
Mamma,
Ja.
och så flink.
Ja, veldig bra detลูก นี่เด้อ mamma snakker litt. โอเค bare pause litt grann. โอเค
Mamma.
นี่พี่น้อง Kan jeg snakke litt?
No.
Ja, ja, mamma skal hjelpe. Mamma snakke litt her ferdig snart. พี่น้องนี่เด้อสาวทาสน่ะสิได้แกงหม้อหนึ่งพี่น้องนี่ อันนี้สิแกงส้มได้เนี่ย อันนี้สาวทาสได้เอาใบมันออกนี่สาวทาสบ่มักใบมันพี่น้องเบิ่งเนาะในใบมันเนี่ยมันบ่แซ่บพี่น้องคันใส่ใบนั่นน่ะ
Mamma,
อืม Kan mamma snakke litt?
mamma,
Ja. Og så
mamma,
ja, ja, for så
jag kommer inte.
ja, ja, hun kommer snart.
Mamma, kom
Ja, ja, slutt.
inte.
Ja, ja,
Kom inte.
check, check, check. Höra. โอเคพี่น้องเนาะนี่เนาะอันสาวทาสก็รีวิว Höra vad det är du checker
Nej,
นี่นะพี่น้อง
mamma, bara kärlek.
อืมโอเค Øyeblikk eller
Ja.
ja, ja. เนี่ยพี่น้องสาวทาสสิแกงส้มปลาสิแกงไต้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะสาวทาสได้ทำการเอาใบมันออกแล้วเอาแต่ก้านมันแล้วที่เหลือก็สาวทาสก็สิตำเครื่องเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแล้วก็ทำความสะอาดล้างให้ดีๆสาวทาสก็สิได้นำไปแกง
Mamma, du du.
ยากลูกอะเอาแล้วพี่น้องเนาะสาวทาสนะรีวิวแล้วเลยละเด้อในผักกูดที่สิแกงหม้อนึงเนาะแกงส้มเนาะจ้ะพี่น้องนี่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  แล้วก็ มีทีเด็ดเดี๋ยวเข้าไปเด้อพี่น้องสาวทาสมีทีเด็ด เนาะอยากอวดอยากโชว์พี่น้อง มานี้สาวทาสสิอันโชว์ให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องสังเกต ปีกายนี่สาวทาส ได้เอามาสี่เหงา สี่เหงานี่เหงาใหญ่ได้พี่น้องเอ้ยเหงาเฒ่าแล้ว บัดนี้สาวทาสเอามาปลูกบัดนี้ ตายสามเหงาติดให้สาวทาสเหงาเดียวพี่น้องเดี๋ยวสาวทาสสิไปรีวิวให้เบิ่งอยู่สวนหลังบ้านเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบ่แม่นมื้อนี้เด้อจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเอามื้อใหม่มื้อนี้เฮามาเว้าเรื่องนี้ซะก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ได้ทั้งยอดได้ทั้งเหงาสาวทาสได้เฮ็ดวิธีนี้มื้อนี้นะ สาวทาสสิบ่เอา อันต้นใหญ่มาเนาะสาวทาสเอาเบี้ยน้อยมาเด้อจ้ะพี่น้องมาปลูกอันนี้คือเบี้ยผักกูดผักกูดใหญ่นี่แหละที่สาวทาสอันรีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่แหละเนาะจ้ะพี่น้องอันนี้เฮ็ดแผนใหม่บัดนี้พี่น้องนี่ นี่ นี่ นี่เด้อนี่สิเป็นเบี้ยน้อยแบบนี้ได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้นะ นี่ อัน นี่สิบ่เอาเบี้ยใหญ่มาปลูกพี่น้องนี่สาวทาสสิจัดแบบเบี้ยน้อยๆแบบนี้เลย เนี่ยสาวทาสเอามาประมาณ10เบี้ยเนาะจ้ะพี่น้องเที่ยวนี่แต่เฮามาลุ้นๆกันว่าเบี้ยใดสิจับสิติดแล้วก็เบี้ยใดตายก็เบี้ยใดตายก็บ่เอาเบี้ยใดตายเบี้ยใดยังเฮาก็เอาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะนี่ นี่พี่น้องเดี๋ยวสาวทาสสิเฮ็ดคลิปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะจะให้สาวทาสไปเตรียมแปลงเตรียมหยังซะก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่มักดินนูนผักกูดนี่เพิ่นมักดินที่แบบว่ามีชุ่มๆไอ้แบบ ให้มีแบบ ต่ำๆลงในเฮาก็สิแบบปรับปรุงดินแบบคล้ายๆแบบว่า ก้นกระทะแต่จักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องเข้าใจคำว่าก้นกระทะเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพื่อที่เพิ่นจะได้มีความชื้นแล้วก็ รากมันจะได้ขังน้ำแม่จักหน่อยเพิ่นก็สิได้มีติดไว้เว้าง่ายๆพี่น้องนี่เบี้ยผักกูด ของเฮาเด้อจ้ะพี่น้อง
Mama sudan.
สาวทาสเอามา Ja, mamma ska
Mama sudan.
mamma ordna nu. Ja,
Sudan.
Dennis, slå upp den hvis du ikke ser na.
Mamma,
Du kan ikke bare, ja, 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 mamma ska ordna.
Mamma, sudan.
Ba, gå ut. Mamma ska ha laget mat for dig.
Mamma.
Vänta litt.
Ja.
Vänta, mamma borte där, mamma ska ordna. เบิ่งในพี่น้องงามได้เบี้ยนี่
Mamma,
Ja, mamma kan.
no.
โอเค พี่น้องเบี้ยน้อยสุดนี่สาวทาสสิได้ทำการ เอา เดี๋ยวสาวทาสสิได้เฮ็ดอีกคลิปหนึ่งให้พี่น้องชมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะว่า อันสาวทาสสิปลูกเฮ็ดแปลงซะก่อนอันดับแรกเคลียร์แปลงซะก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะโอเคเนาะสาวทาสก็จะได้อำลาพาจากเนาะจ้ะพี่น้องฝากติดตามกดไลค์กด
Mama
ยา ฝากติดตามน้องเดนิชให้ด้วยนะครับพวกเราก็จะได้ลาแล้วนะครับท่านผู้ชมลุงป้า คุณลุงคุณป้า
No.
ว่า
ฝากติดตาม
ติดตาม
ช่องของ
ของ
น้องเดนิส
น้องเดนิส
ด้วยนะครับ
ด้วยครับ
ขอให้
ขอให้
สุขภาพ
สุขภาพ
ทุกท่าน
ทุกท่าน
แข็งแรง
แข็งแรง
ด้วยนะครับ
ครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย